เอาลมลมลมนู่นมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เจ้าของบ้านหลังนี้ที่ตำบลบาลออำเภอรามันจังหวัดยะลาต้องรื้อฝาบ้านที่กั้นด้วยสังกะสีเพื่อให้คนในครอบครัว ยี่สิบ ชีวิตที่ติดอยู่ในบ้านอพยพไปอยู่ที่ปลอดภัยขณะเจ้าหน้าที่นำเรือท้องแบนเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนำออกจากหมู่บ้านหลังน้ำท่วมสูงมากกว่า ห้า เมตร การเข้าช่วยเหลือเป็นไปอย่างยากลำบากเพราะกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวและเส้นทางที่คับแคบทำให้เจ้าหน้าที่ต้องระมัดระวังหากพลาดพลั้งอาจทำให้เรือพลิกคว่ำได้ นี่คือภาพเมื่อเรือเจ้าหน้าที่เข้าเทียบถึงตัวบ้านภาพที่พบคนที่ติดอยู่ในบ้านส่วนใหญ่จะเป็นเด็กและผู้หญิงเจ้าหน้าที่จึงประคองลงเรือเพื่อนำไปยังศูนย์อพยพ ผู้ประสบภัยคนนี้บอกว่าคนในครอบครัว ยี่สิบ ชีวิตที่ติดอยู่ในบ้านไม่มีใครคาดคิดว่าน้ำท่วมครั้งนี้จะรุนแรงกว่าทุกครั้งจึงไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อน
ตอนแรกก็คือไปไว้รถที่คิดว่าสูงแล้วนะในพื้นที่หมู่บ้านเนี่ยคิดว่าสูงแล้ว แต่ว่าในที่นี้ก็คือแบบมันมาเร็วแล้วก็ทุกอย่างหมดเลยหมดเลยทั้งทั้งหมู่บ้านเลยทั้งหมู่บ้าน
เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยไหม
ไม่เคยไม่เคยในรอบขนาดผู้ผู้ใหญ่คนแก่บอกว่าคนที่อายุเก้าสิบอะไรประมาณนี้เขาบอกว่าทั้งชีวิตแกไม่ยังไม่เคยเกิดขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนจะพูดแบบนี้หมดเลย
ตำบลบารออำเภอรามันเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ถูกน้ำท่วมสูงบ้านเรือนประชาชนร้อยละแปดสิบถูกน้ำท่วมถึงชั้นสองและบ้านบางหลังที่เป็นบ้านชั้นเดียวน้ำจมหลังคาบ้านการเข้าช่วยเหลือในบางจุดเจ้าหน้าที่ยังเข้าไม่ถึงเพราะกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวและเรือท้องแบนมีไม่เพียงพอบางจุดยังมีประชาชนตกค้างอยู่ในบ้าน เจ้าหน้าที่บอกว่าการเข้าช่วยเหลือจะเน้นความปลอดภัยเป็นหลักและพยายามขนคนในจุดเสี่ยงภัยออกมาให้มากที่สุดและน้ำท่วมครั้งนี้ถือว่าหนักสุดในรอบ ห้าสิบ ปี
มันแคบแบบนี้ที่เข้าไปแคบด้วยน้ำไหลแรงด้วย
อ๋อเราเราต้องแข่งกับเวลาไหมอะไร
ไม่ครับ ก็ เอาชีวิตเอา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 ชีวิตเป็นหลักครับไม่เราคำนึงถึงความไม่ประมาทครับ
ตอนนี้เราได้รับแจ้งว่าชาวบ้านยังเดือดร้อนเยอะไหม
เยอะครับ ยังยังยังมีอยู่ครับ
ในรอบ ที่ผมจำได้นะครับไม่เคยมีอย่างนี้ปกติก็เกิดน้ำท่วมแต่ว่าไม่หนักเท่าเท่าปีนี้นะครับ
น้ำมันมาจากไหนเยอะแยะแบบนี้ข้อมูลเรารู้ไหม
ก็จากการสังเกตก็มี น้ำมาจากสุขิริน ศรีสาครไหลไหลมาแม่น้ำสายบุรีประจบกับ น้ำภูเขาฝนตก สองวันสองคืนก็เลยทำให้ทะลัก
รางรถไฟสถานีบาลอคือจุดพักชั่วคราวที่ผู้อพยพส่วนหนึ่งออกมานั่งมองบ้านตัวเองซึ่งถูกน้ำท่วมชาวบ้านบางคนบอกว่าน้ำท่วมครั้งนี้แม้บ้านตัวเองจะรอดพ้นแต่บ้านญาติอีกหลายหลังถูกน้ำท่วมไม่ต่างจากเพื่อนบ้านคนอื่น
แล้วก็ทำกับข้าวอยู่ตรงนู้นแล้วก็ทำข้าวอยู่ที่ศูนย์เด็กเล็กนี่ก็มีทำกับข้าวกันแจกกัน
นี่ทุกคนที่มายืนดูน้ำท่วมบ้านตัวเองส่วนใหญ่น้ำท่วมทั้งหมดเลย
ส่วนใหญ่ครับมันก็ไม่ต่างถิ่นก็มีจากข้างนอกก็มามาชม ที่ศูนย์เด็กเล็กมีเยอะที่เรียกอะไรอาชีวะเต็มเลยครับคน ที่ตกค้างมีบ้านอยู่ นี่ยังหาสี่ศพมั้งยังไม่เจอไม่แน่ใจว่าเป็นศพหรือเปล่ายังหาไม่เจออีกสี่คน
จังหวัดยะลามีพื้นที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วม หก อำเภอ มีชาวบ้านรับความเดือดร้อนนับพันครอบครัว พื้นที่น้ำท่วมหนักสุดคือพื้นที่อำเภอรามัน มีประชาชนตกค้างในหมู่บ้านจำนวนมากและไม่สามารถออกมาได้เนื่องจากการเข้าช่วยเหลือยังเข้าไม่ถึง ภูนวัดนาคทอง ไทย พี บี เอส รายงาน